เตรียมออกส่งของครับเที่ยงนี้ คลิปนี้เดี๋ยวผมมาขาย อ่า นูโว เอ็ม วาย ครับ คันนี้เลย เดิมๆนะครับ เดิมๆยังสตาร์ทติดขี่ได้ครับ แต่เครื่องมีควัน สภาพประมาณนี้ครับ ไม่มี ไม่มีเล่มครับ มีแต่แผ่นป้ายทะเบียน เดิมแท้ครับ ห้า เอ็ม วาย แท้ สภาพภายนอกนี่ยังสวยครับ ประมาณนี้ครับผม ล้อเดิม สีเดิม กระจกเดิมเบาะ เบาะน่าจะ น่าจะไม่เดิมนะเบาะ ผมเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน ครับ มาต่อรองเอาที่หน้ารถครับ อยู่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ครับ เข้ามาดูได้ ห้า เอ็ม วาย แท้นะครับ